ดราม่าไม่มีเว้น ลั่นอยู่บนคานพันล้านก็อยู่ได้ 10 ขุมทรัพย์ กาละแม ปฏิเสธเศรษฐีรุ่นลูก ปัดกิ๊กพระเอกช่อง3เหตุขอคู่ชีวิตรักษาศีลห้า โลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมาเป็นเวลากว่า 20 ปีแล้วสำหรับสาวมากความสามารถ กาละแม พัชรศรีเบญจมาศ ผู้มีเอกลักษณ์อย่างผิวสีน้ำผึ้งและบุคลิกที่มั่นใจ พูดชื่อนี้ใครๆก็รู้จัก เพราะเธอเป็นพิธีกรแถวหน้า เกือบทุกงานก็มักจะมีเธอปรากฏอยู่เสมอ อีกทั้งยังโด่งดังจากการเขียนหนังสือ จิกกัดผู้ชายได้โดนใจผู้หญิงอีกด้วย ช่วงนี้เรียกว่าเป็นขาขึ้นของคนที่มีทองคำอยู่ในมือจริงๆ เพราะว่าหลายคนเอาออกมาเทขายกันในช่วงที่ราคากำลังขึ้นแบบนี้ รวมถึงพิธีกรสาวกาละแม พัชรศรีเบญจมาศที่เก็บสะสมทองคำไว้เป็นจำนวนมาก ก็ขนทองออกมาขายเหมือนกัน โดยล่าสุดกาละแมได้โพสต์คลิปลง TikTok เอาทองที่สะสมมานานหลายปี ตั้งแต่ทำงานทั้งทองรูปพรรณและทองแท่ง รีบขนไปขายทั้งหมดในช่วงที่ราคาทองกำลังขึ้น โดยได้ขนทองใส่กระเป๋าเฮอร์มิสบิกินไปขายที่ร้าน ซึ่งทองนั้นเยอะมากหนักมาก แต่ก็ไม่กลัวว่ากระเป๋าจะขาดเลย และเมื่อไปถึงร้าน ราคาทองก็ผันผวนอยู่เรื่อยๆ โชคดีว่าราคาขึ้นมาอีกบาทละ 30 แล้วร้านทองก็ตรวจเช็คความเรียบร้อย ก่อนที่จะจ่ายเงินสดให้กะละแมหลายปึกใหญ่ ถึงขั้นต้องใช้กระเป๋าเดินทางมาขนเงินกลับกันเลยทีเดียว แถมยังหนักมาก เจ้าตัวบอกว่าตัวเองเป็นคนใจสู้ เรื่องพันล้านถ้าคุณตั้งคุณได้ ส่วนคอนโดระดับไฮคลาสคือราคา 100 ล้าน ยอมรับเป็นเจ้าแม่นักช็อป ช็อปจนบัตรเครดิตรูดไม่ได้มาแล้ว นอกจาก Power Shot แล้ว Working Woman อย่างกะละแมยังถือหุ้นบริษัทและห้างหุ้นส่วนจำกัดอีก 9 แห่ง รวมเป็น 10 แห่ง ตามข้อมูลจากกรมพัฒนาธุรกิจการค้า ช่วงปลายปีที่ผ่านมาได้มีโอกาสไปเที่ยวพักผ่อนที่ต่างประเทศสำหรับกะละแม พัชรศรี พร้อมกับไปเล่นหิมะที่ทวีปยุโรป แต่งานนี้กลับได้เจอเรื่องราวดีๆ ที่ทำให้หัวใจกระชุ่มกระชวยขึ้น โดยกะละแมเล่าให้ฟังผ่านทางรายการแฉว่า คือเรื่องมันเกิดขึ้นว่าตนเองนั้นเพิ่งไปต่างประเทศช่วงก่อนปีใหม่ ก็ไปเล่นสกีที่ฝรั่งเศส มีครูสอนสกี ซึ่งตนเองนั้นเรียนตอนบ่าย และครูสกีก็สอนอีกคนตอนเช้า แล้วก็ไม่รู้ว่าครูสกีไปบรรยายยังไง กระทั่งคนที่มาเรียนตอนเช้าอยากเห็น ปรากฏว่าคนนั้นก็มาขอเลี้ยงข้าว และมีครูสกีไปด้วย ก็ไปกินข้าวกันที่ร้านอาหารในลานสกี เลยถามว่าคนนี้ชื่ออะไร เพราะจะได้เรียกชื่อถูก พอเอาชื่อไป search ก็ตกใจ เพราะเขามีชื่อติดในมหาเศรษฐีอันดับที่ 300 ของโลก ไม่รู้จะคุยยังไง เพราะเขาก็ไม่ได้พูดภาษาอังกฤษ แต่ก็คุยเป็นเพื่อนกัน ไม่ได้อะไร กินข้าวกันไปตามปกติ เขาก็ไม่ได้เชิงมาจีบ ก็ไม่ได้อยากพูดว่าเขามาจีบ เพราะเดี๋ยวคนมาว่าอีก แต่เขาชมว่าสวยประมาณนี้ กาละแมก็เคยมาเปิดใจถึงชีวิตของตัวเอง และปณิธานในการหาเงิน ซึ่งเธอยอมรับว่าได้ทำสำเร็จตามความฝันแล้ว มีคอนโดราคา 100 ล้าน และมีเงินเก็บใกล้ที่จะถึงพันล้านแล้ว ในอีกมุมหนึ่งที่หลายคนอยากรู้คงจะหนีไม่พ้นเรื่องหัวใจ เพราะที่ผ่านมาเธอยังดูแฮปปี้กับชีวิตสาวโสด แต่รู้ไหมว่าความจริงแล้วกาละแมมีแฟนมาพอสมควร แต่ที่ผ่านมาไม่ได้รับการเปิดเผย โดยเฉลี่ยคบสั้นๆ เพียงปีหรือ 2 ปี ทว่าหนึ่งในอดีตคนรักของกาละแมที่เป็นที่รู้จักกันดีก็คือ พีเค ปิยวัฒน์ พิธีกรหนุ่มชื่อดัง ซึ่งเคยกล่าวถึงกาละแมว่าเป็นผู้หญิงที่เขารักมากคนหนึ่ง แต่ด้วยทัศนคติรวมถึงปัญหาเล็กน้อยที่คลาคาซัง ปรับจูนกันไม่ติดก็ทำให้ต้องเลิกลากันไป แต่ปัจจุบันทั้งคู่ก็กลับมาเป็นเพื่อนที่ดี ทั้งนี้ยังเคยมีข่าวเมาส์กันหนาหูว่า เธอแอบกิ๊กกักกับพระเอกหนุ่มบอยปกรณ์ถึงขนาดจีบกันผ่านบีบีและหยอดผ่านทวิตเตอร์ แต่ทั้งคู่ก็ออกมาเคลียร์แล้วว่าไม่มีอะไรในกอไผ่ แน่นอนว่าเธอต้องเคยผ่านดราม่าต่างๆมานับไม่ถ้วน ต่อให้ผ่านมรสุมมาหลายลูก แต่ก็ต้องหันกลับมามองว่าผู้หญิงตัวเล็กๆ ที่เคยถูกวิจารณ์มามากมายมาก่อน ในวันนี้เธอได้เปลี่ยนแปลงตัวเองมาเป็นสาวแซ่บ สวย รวยพันล้าน จากผู้ประกาศสู่งานพิธีกร และก้าวสู่นักธุรกิจได้อย่างสำเร็จ เรียกได้ว่าเป็นไอดอลของผู้หญิงอีกหลายคนเลยล่ะค่ะ